สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ
<laughs>
เสียงดังทำไมค่ะสำหรับรายการ All and Mom Toy Review นะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นรายการเกี่ยวกับรีวิวของเล่นของใช้ของใหม่ของเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่พี่ๆน้องๆส่งมานะคะแม่จะมารีวิวให้ในแบบของ4อแล้วก็ตัวแม่เองพร้อมหรือยังที่จะเจอของเล่นชิ้นใหม่
พร้อมแล้วครับ
โอเคมาเลย 1 2เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 อันนี้คือของจากเรื่องอะไรเอ่ย โอเคหุ่นตัวนี้มีชื่อว่า BB-8 นะคะเป็นหุ่น robot จาก Star Wars รุ่น Special Limited ดันขึ้นดันขึ้นค่ะเปิดกล่องมานะคะมันก็จะมีนาฬิกานี่นะคะเอ๊ะมันคืออะไรมันมีข้างๆแบบนี้อ๋อนี่ชาร์จแบตอ๋อนี่ไงไหนนี่มีที่ชาร์จแบตน่าจะเสียบกับอันนี้ฝากไว้ที่แขนน้องก้าก่อนส่วนกล่องนี้นี่เป็น Special Limited Edition BB-8 อ่ะมาดูพร้อมกันก้า
อีชัน
ในกล่องมันมีอะไรบ้างอ่ะมาลองดูอันนี้หัวมันนะคะนี่หัวนี่ตัวหัวเขาจะเป็นแม่เหล็ก ก็วางนี้ได้อุ้ย <laughs> ส่วนนี่อันนี้จะเป็นฐานของเขานี่น่าจะเป็นแท่นชาร์จเพราะว่า
ใช่อย่างนั้น
มันมีที่เสียบแท่นชาร์จตรงนี้ความพิเศษของมันก็คือความที่มันเลอะเทอะมาเลยคือผ่านสมรภูมิมาเยอะมากแล้วรู้หรือเปล่าว่าความพิเศษของมันคืออะไรไม่ใช่แค่วางแค่นี้นะไม่จบนะไม่ใช่นะรู้ไหมคะแต่ถามแม่แม่ไม่รู้เรียกป๊ามาดีกว่า
ปลามัน
ป๊ามาช่วยหน่อย
อันนี้อยากจะบอกเลยนะว่า ล้ำที่สุดในเมืองไทย ยังไม่มีใครเคยมี
พี่ดี้เคยมี จริงหนูเห็นแล้วในยูทูบพี่มี่มี
ไอ้บี้ แกแย่งความรักไปจากฉัน ไอ้บี้เดอะสกา ก่อนอื่น รู้หรือเปล่าว่ามันมีชีวิตด้วย
ไม่ใช่อีเขา
มันเป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่จริงไม่จริงเขาให้
ไม่จริงใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่
ไม่เชื่อนะ
แค่เอา
อย่าลบหลู่เชียวนะ นี่คือสิ่งมีชีวิต มันยิ่งกว่ากุมารทองอีกนะ
ที่จริงเขาให้เอาเสียบ
อ้าวรู้อีกเว้ย อ่ะเอานะ วางนะอ่ะเสียบ
คอยจับภาพข้างในนะ
ต้อนรับสบาย เดี๋ยวโอ้เด็ดหัวใช่ละฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยวมารอดู เขาบอกว่าถ้าแบตเต็มอะไฟ3ขีดข้างหน้าจะขึ้น
ตอนนี้เรากำลังจะมีสมาชิกใหม่ออกัสออก้า
ว้าว เฮ้ย
อุ้ย ออกูดออเกสและนี่คือ
แม่งหลอนว่ะ B B
อ BBA
A
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหม ออบีกำลังมีชีวิตในที่เนี้ยมีใครอยู่บ้างเขาเริ่มหันหน้า นี่ เขาเริ่ม
Good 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 good.
ดูดิดู กูดก็ยังงง กูดดิ เอาละแล้วพอมันเคลื่อนไหวปุ๊บอันดับแรกเราต้องโหลดแอปก่อนนะฮะมาปุ๊บโหลดแอปนี้ตึง BB8 เอาละแล้วดู
ดูที่ตัวมันดูตัวดูตัวดูตัว
โหลดยังโหลดยัง
โหลดแล้ว
ดูตัวดูตัว
อ๋อมีเพลงด้วย เฮ้
อุ้ย
ย
ว้าว
ไฟเกิดขึ้น
เอาละโหลดเสร็จแล้วพร้อมยัง
เฮ้ย
เราสามารถควบคุม
BB8
BB8 หรือว่า OB น้องคนสุดท้องของเราได้ด้วยโทรศัพท์นะฮะหรือไม่ก็ control ด้วยนาฬิกา นี่ออกูดเขารู้จักดี control
ใช่กดใช่ไหมพยักหัว
นี่
เอ้ยเก่ง
อ้าว
กูดกูดกูด
วางเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวให้ป้าทำให้ดูก่อน ชอบเอาละฮะแล้วต่อจากนี้ไปดู
ว้าวกูด เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ เขาก็ไว้เล่นแบบนี้คืออันนี้ต้องดูหนังในเรื่องก่อนแล้วจะเข้าใจ
เอาอย่างนี้ถ้าใครอยากรู้ว่ามันมีชีวิตยังไงไปดูอันนี้กันเลยครับ
ที่มัน
และนี่ก็คือออบีเพื่อนใหม่ของเรา ดูดิดูออบีดีใจใหญ่เลย ออบีดีใจ โอเค ถ้าใครสนใจทำยังไงแม่จูน
ติด หาซื้อได้ง่ายๆเลยที่ร้าน IT Shop ทุกสาขาทั่วๆไปเลย